สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาดู โกเบโก้ครับ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็เป็นรุ่นแปดครับจากค่าย โกเบโก้ครับคันนี้ผ่านการทำสีมาแล้วนะครับเป็นรถ มือสองนะครับ ถ้าดูจากสภาพนะครับที่ว่า ได้ทำสีมาก็น่าจะประมาณหลักหมื่นชั่วโมงนะครับ อือ โอ้ฟางครับฟางปลิวครับเพราะว่าลมมา รถใหญ่ครับลอกนาครับเนี่ย พาพี่น้องครับมาชม ดีหน่อยครับว่าทางเข้าง่ายเข้าสะดวกครับเนี่ย ถ้าทางแคบๆนี่บางทีก็ ต้องเดินลัดทุ่งครับ หรือไม่ก็ ไม่ได้รับไปเลยนะครับงาน เพราะว่า เป็นรถใหญ่ครับเคลื่อนย้ายลำบากครับในการเข้าพื้นที่ครับบางที นะครับ แต่ว่าถ้างานใหญ่ๆก็ต้องเขาแหละนะครับ เขาก็จะเสร็จเร็วนะ อ่ะ มาดู ตอนนี้ก็ลอกหน้าดินขึ้นไปครับ ก็ติดสติ๊กเกอร์ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ สีของ โกเบโก้เนี่ยจะออกสีฟ้านะครับ นะครับสีเขียวอมฟ้า นะครับถ้าคุณไปสั่งสีเขียวมิ้นท์นี่ปุ๊บนี่มันก็จะ มันอาจจะเป็นสีใกล้เคียงนะครับแต่ว่า มันก็คนละสีเหมือนเดิมนะครับ ทำยากอยู่นะสีโกเบเนี่ย นะครับ สีโกเบเนี่ยมันจะออกอมฟ้าครับเขียวมิ้นท์อมฟ้าครับถ้าคุณไปสั่งเฉพาะเขียวมิ้นท์ปุ๊บเนี่ยมันก็ได้แค่ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าราคามันก็คนละราคาแหละเนาะราคาสีศูนย์ครับกับราคา ข้างนอกครับ หรือว่าราคาผสมเองก็จะถูก พี่น้องมาชมสักครู่หนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ ชมไม่นานครับเพราะว่าแดดร้อน จบการทำงานสัก ห้านาทีนะ ลอกนาครับนี่หลังจากที่ เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็จะถึงฤดูการ ขนดินตักดินแล้วก็ขุดดินแล้วครับ ใครจะขุดสระก็ขุดช่วงนี้ครับช่วงที่ไม่ได้ทำนา นะครับ ใครจะถมก็ถมช่วงนี้ครับ ใครจะลอกนาใครจะถมนาก็ช่วงนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่มีข้าวให้เหยียบแล้ว โอ้ค่อยๆเก่าครับเนี่ย หน้าดินก็สวยพอสมควรนะครับ เอาไปปลูกพืช ปลูกต้นไม้นี่น่าจะดีครับ อ่ะ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับ